ปล่อยฉันเถอะ ไม่ปล่อย น้องสาวตัวน้อยของฉัน ขอร้องเธอปล่อยฉันเถอะ สามีฉันอยู่ข้างนอกนะ เห็นคู่รักนี้กำลังจะควบคุมตัวเองไม่อยู่ สามีของผู้หญิงเดินเข้ามาอย่างกระทันหัน ที่รักคุณอยู่ข้างในไหม เพิ่งเรียกคุณทำไมไม่ตอบ ไม่อยู่ ไม่ได้ยิน เห็นผู้ชายแปลกหน้าตรงหน้า สามีของผู้หญิงเริ่มสงสัย เมื่อเห็นสถานการณ์ไม่ดีผู้หญิงจึงโกหกสามี เขาคือคนที่เมื่อวันก่อน มาช่วยทำความสะอาดท่อที่บ้าน สามีของผู้หญิงจึงรู้สึกโล่งใจ เพื่อแสดงความขอบคุณ สามีของผู้หญิงเชิญชวนผู้ชายอย่างกระตือรือร้น วันนี้ต้องไม่เมาไม่กลับ และผู้ชายก็ไม่ลังเลที่จะตอบตกลง อย่างไรก็ตาม คนอ้วนที่ไม่ทนเหล้าเมาไปในไม่ช้า ผู้ชายเห็นว่าเวลามาถึงแล้ว จึงเริ่มสัมผัสภรรยาของเขาอีกครั้ง พี่จางไม่เป็นไร เขาแค่ดื่มมากไป อย่าทำแบบนี้ ทำอะไรอยู่ ฉันรู้ว่าพวกคุณ ดื่มไม่ไหวเหมือนฉัน พี่จางดื่มมากไป ทำไมไม่ เรากลับโรงแรมให้เขาพักผ่อน นอนหลับให้สบาย ฉันไม่ต้องการให้คุณยุ่ง ฉันสามารถช่วยตัวเองได้ น้องสาวตัวน้อยของฉัน หรือว่าเรากลับห้องด้วยกันดีไหม ที่รักฉันรู้สึกไม่ดี ดื่มน้ำหน่อย ฉันไปล้างหน้าหน่อย ช่วยดูแลเขาหน่อยได้ไหม ใช่แล้ว คุณเข้าไปไม่ได้ พี่สะใภ้ออกมาเร็ว พี่จางล้มลงไปแล้ว คุณกำลังหลอกฉันอยู่ใช่ไหม คุณจะทำอะไร น้องสาวตัวน้อย รูปร่างของคุณดีจริงๆ อย่ามาจับฉัน น้องสาวตัวน้อย ทำไมคุณถึงเย็นชากับฉันแบบนี้ คืนนั้นเราทั้งคู่ไม่ใช่มีความสุขมากเหรอ คืนนั้นเป็นความผิดที่ใหญ่ที่สุดของฉัน ฉันเคยบอกคุณแล้ว มีแค่ครั้งเดียว แต่โชคชะตาทำให้เราได้พบกันอีกครั้ง ฟ้าต้องกำหนดไว้ คุณต้องเป็นของฉัน ไปให้พ้นจากฉัน น้องสาวตัวน้อย อย่าพูดเสียงดัง ไม่กลัวจะปลุกพี่จางเหรอ เขายังนอนอยู่ที่นั่นนะ แน่นอน ต้องไม่ให้สามีรู้เด็ดขาด คุณนี่มันปีศาจ ทำไมต้องกลั่นแกล้งฉันแบบนี้ ไม่ได้แกล้งนะ นี่คือความรัก ความรักที่ถอนตัวไม่ขึ้น น้องน่ารัก ให้ฉันได้ดูแลเธออย่างดีเถอะ น้องน่ารัก เธอยังไม่เข้าใจเหรอ ตั้งแต่ครั้งที่แล้ว เธออยู่บนเตียงที่บ้านฉัน ทิ้งรอยไว้มากมาย หลังจากนั้น ฉันคือผู้ชายที่เธอไม่สามารถต้านทานได้ในชีวิตนี้ ผู้ชายที่เธอไม่สามารถปฏิเสธได้ ไม่ใช่ ใช่ แล้วทำไมร่างกายของเธอ ถึงได้กระหายขนาดนี้ ฉันไม่มี จริงๆไม่มีเหรอ เธอดูร่างกายของเธอไม่ซื่อสัตย์เหรอ ถ้าเธอไม่กลัวจะรบกวนพี่จาง ไม่รังเกียจที่จะทำที่นี่เหรอ ไม่เอา ขอร้องเธออย่าทำที่นี่ ไปที่ห้องของเธอ น้องน่ารักของฉัน ยินดีที่จะให้บริการเธอ หวังอยู่ฉิน เธออาจจะเป็นผู้หญิงที่เปิดเผยจริงๆ น้องน่ารักของฉัน อย่ากลัว ฉันจะอ่อนโยนเหมือนครั้งที่แล้ว ให้เธอได้สัมผัสความสุขที่เหมือนบินขึ้นสู่สวรรค์ เธอเคยบอกว่านี่คือครั้งสุดท้าย เธอรีบหน่อย ฉันยังต้องกลับไป จริงๆนี่คือครั้งสุดท้ายเหรอ แล้วทำไมเธอไม่ ปล่อยตัวเองเถอะ ธรรมชาติของมนุษย์ไม่สามารถถูกผูกมัดได้ คุณกำลังล่อลวงให้ฉันตกนรก ถ้านรกสนุกพอ ฉันยินดีที่จะไปกับคุณ ลุงสู่ คุณเห็นภรรยาฉันไหม สามีฉันอยู่ที่ประตู น้องสาวตัวน้อย สวัสดีตอนเช้าครับ สามีฉันอยู่ข้างนอกตอนนี้ ลุงซูคุณเห็นภรรยาฉันไหม ตื่นแล้ว ลุงซูคุณตื่นหรือยัง เกิดอะไรขึ้นพี่จาง มาตีกระจกที่ประตูฉันแต่เช้า ภรรยาฉันหายไป เธอไม่ได้นำโทรศัพท์ไปด้วย ฉันเริ่มกังวลเกี่ยวกับเธอ คุณเห็นเธอไหม ฉันคิดว่าเกิดอะไรขึ้น น้องสะใภ้โตขนาดนี้แล้ว หายไปไม่ได้หรอก รีสอร์ทนี้วิวสวยดี ฉันคาดว่า ไปดูวิว ก็พูดถูก มาเถอะ มาสูบบุหรี่กัน รูปร่างดีนัก น่าจะถูกใจสาวๆ นะ ใช่แล้ว สาวๆชอบฉันมาก โดยเฉพาะพวกที่ สาวที่เคยแต่งงานแล้ว ชอบขึ้นเตียงกับฉันที่สุด คุณล้อเล่นใช่ไหม ฉันไม่ได้ล้อเล่นนะ น้องสะใภ้ตอนนี้ น้องสะใภ้กำลังนอนอยู่บนเตียงฉันตอนนี้ ฉัน CNM ฉันหมายความว่าอะไร แกที่เอ็มมาตีประตูฉันแต่เช้า ไม่ใช่แค่กังวลว่าภรรยาแกอยู่บนเตียงฉันเหรอ มา เข้าไปดูสิ ทำอะไรอยู่ เข้าไปดูสิ แต่ฉันขอเตือนแก ถ้าแกไม่เจอคน เรื่องนี้อาจจะพูดยาก อาจจะเป็นฉันคิดมากไป ถ้าเหยียนฉินอยู่ที่นี่ เขาก็คงไม่เปิดประตูให้ฉัน โอ้ย ดูสิแกพูดแบบนี้ ฉันไม่ได้หมายความแบบนั้นนะ ลุงสู่ ที่บ้านฉันเหยียนฉินหายไปหมด ฉันเริ่มกังวลนิดหน่อย แค่ถามเล่นๆ ฉันก็แค่พูดเล่นกับพี่จาง แค่ล้อเล่น ใช่ใช่ ใช่ แค่ล้อเล่น บุหรี่นี้ใช้ได้เลย ยี่ห้ออะไร ม้วนเอง ได้ พี่จาง จริงๆแล้วฉันเข้าใจแก ภรรยานี่มีเสน่ห์มาก ถ้าเขาเป็นภรรยาฉัน ฉันก็คงกังวลว่าเธอจะนอกใจ โอ้ พูดแบบนี้ไม่ถูกนะ ฉันไม่เคยกังวลว่าภรรยาแกจะนอกใจ เธอเป็นผู้หญิงที่ดี และอีกอย่าง ฉันก็ไม่เลวเหมือนกันนะ เธอไม่มีเหตุผล ใช่ไหม ใช่ แกพูดถูกแล้ว ที่รัก ขอโทษ งั้นก็ได้ งั้นฉันไปหายุ่ยฉินก่อนนะ เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่บอกว่าอย่าสูบนี้สูบง่ายเหรอ ฉันยังมีอีกไม่กี่ห่อ แบ่งให้เธอสักหน่อย แบบนี้มันจะดีเหรอ มีอะไรไม่ดีเหรอ ของดี ก็ต้องแบ่งปันกันสิ มา เข้ามาหาฉันแล้วเอาไป นี่มันเกิดอะไรขึ้น พี่จาง เราทั้งคู่เป็นผู้ชาย เธอเข้าใจใช่ไหม ฉันจะมา ต้องหาผู้หญิงมาคอยฉันหน่อย ก็จริงนะ มาเอาไปสูบ สูบเสร็จแล้วให้มาหาฉัน พี่จางทำอะไรอยู่ รองเท้านี่ ดูเหมือนรองเท้าของภรรยาฉัน ไม่ใช่พี่จาง เธอหมายความว่าอะไร รองเท้าคู่ไหนมันจะเป็นยังไง เธอจะต้องใส่ความผิดให้ฉันเหรอ มันดูเหมือนรองเท้าของภรรยาฉัน แล้วเธอหมายความว่าอะไร ต้องให้ฉันเปิดให้เธอดูใช่ไหม ก็ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้ ฉันแค่จะดูหน้าได้ไหม ดี ฉันจะให้เธอดู เธอจำไว้นะ ถ้าเปิดแล้วเราจะไม่รู้จักกัน งั้นเธอก็ดูให้ดี งั้นเธอก็ดูให้ดีนะ ไม่ต้อง ลุงสู่ ฉันแค่ล้อเล่น ถ้านี่มันจริง คุณก็ไม่ให้ฉันเข้าไป รู้แค่นั้นก็พอ ถ้าคุณสงสัยฉันก็ช่างเถอะ คุณจะใส่ร้ายพี่สะใภ้ได้ยังไง คุณก็พูดเอง พี่สะใภ้เป็นผู้หญิงที่ดี ใช่ เป็นเพราะฉันคิดมากไป งั้นฉันขอตัวก่อนนะ ฮ่าฮ่า ยังไงก็พูดเหมือนเดิม สุกเสร็จแล้วค่อยเรียกฉัน เฮ้อ ว่าแต่ ยังไงตอนนี้เวลาก็ยังเร็วอยู่ คุณพอดี ยังสามารถเล่นด้วยกันได้ ฮ่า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  น้องน่ารัก ทำไมถึงร้องไห้อีกแล้ว น่าสงสารจริงๆ ดีมาก ฉันเคยบอกแล้ว ฉันจะปกป้องคุณ ทั้งหมดเป็นความผิดของคุณ ทำให้ฉันกลายเป็นผู้หญิงที่ต่ำต้อย เกือบถูกจับได้ ฉันขอโทษสามีของฉัน ฉันเป็นคนต่ำต้อย คุณไม่ใช่คนต่ำต้อย น้องน่ารักของฉัน เป็นสาวงาม คุณแค่ปล่อยเสน่ห์และความเป็นมนุษย์ของคุณออกมา หรือว่าคุณไม่รู้สึกตื่นเต้นเหรอ น้องน่ารัก หัวใจเต้นเร็วจริงๆ รู้ไหมเมื่อกี้ ทำไมฉันถึงให้จางเฉวียนเข้ามา ฉันไม่รู้